สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT 205 นะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานกล้อง Total Station Precision GT 205 นะคะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ กด 1 ครั้งค่ะ เพื่อทำการเปิดเครื่องนะคะ เมื่อตัวเครื่องเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ พร้อมทั้งหมุน1รอบนะคะ คลายล็อกเลนส์กระดกค่ะ หมุน1รอบค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเซตค่าตัวกล้องนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่ม SFT ตรงนี้นะคะ บวกกับปุ่มดาวตรงนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ให้กด1ครั้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยปุ่มดาวนะคะ ค่ะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็น F1 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟหน้าจอนะคะ สำหรับ F2 ตรงนี้จะเป็นการใช้งานเลเซอร์ชี้เป้านะคะ F3 นะคะ ทิวตรงนี้จะเป็นการเปิดใช้งาน tilt sensor หรือว่าตัวชดเชยค่าระดับนะคะ ส่วน MEM ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวแสดงค่าสถานะค่ะ ให้เรากด ESC นะคะ ค่ะสำหรับปุ่ม F1 ถึง F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเข้าใช้งานโปรแกรมลัดค่ะสำหรับ F1 ตรงนี้นะคะ Disc ค่ะ ก็จะเป็นการยิงระยะนะคะสำหรับ F2 SHV ตรงนี้นะคะ จะเป็นการแสดงค่าแนว slope แนวราบและแนวดิ่งนะคะ ค่ะสำหรับ F3 นะคะ HZ นะคะ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดมุมองศาในแนวราบนะคะสำหรับ F4 ค่ะ EDM นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าแล้วก็เลือกรูปแบบการยิงค่ะ ค่ะสำหรับปุ่ม BS ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Backspace นะคะ หรือว่าปุ่มลบข้อความค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ปุ่มเพจตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ กด 1 ครั้งนะคะ จะเปลี่ยนหน้าเพจ จากตรงนี้นะคะ ตอนแรกจะเป็นเลข 1 ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นหน้า 2 นะคะ F1 ค่ะ0เซตนะคะ ตรงนี้จะเป็นการเซตค่า0ค่ะค่ะสำหรับ F2 นะคะจะเป็นโปรแกรม CRD นะคะ F3 นะคะจะเป็นโปรแกรม SO นะคะจะเป็นโปรแกรมวางผังวางหมุดค่ะสำหรับ F4 นะคะ REC นะคะจะเป็นตัวโปรแกรม Recall นะคะ หรือว่าโปรแกรมบันทึกไฟล์งานค่ะ กดอีกครั้งนะคะจะเป็นหน้า 3 ค่ะสำหรับ F1 นะคะ MLM นะคะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ F2 ค่ะ จะเป็น RESE นะคะ อันนี้จะเป็นโปรแกรม Reception นะคะ จะเป็นการหาค่าจุดตั้งกล้องค่ะ สำหรับ F3 นะคะ เมนูจะเป็นการเข้าใช้งานเมนูในโปรแกรมต่างๆนะคะ อันนี้เราจะมาสอนกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับ F4 นะคะ HT นะคะ ตรงนี้จะเป็นใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ แล้วก็ตัวกล้องค่ะ ค่ะตัวลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือว่าสลับไปซ้ายขวานะคะสำหรับโปรแกรม ENT ตรงนี้นะคะสำหรับปุ่ม ENT ตรงนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม Enter ตรงนี้จะเป็นปุ่มตกลงเข้าใช้งานโปรแกรมหรือว่าเมนูต่างๆนะคะสำหรับปุ่มตัวเลขตรงนี้นะคะ ทั้งหมดหรือว่าตัวอักษรทั้งหมดตรงนี้จะเป็นปุ่มป้อนค่านะคะ สำหรับตั้งชื่อไฟล์งานต่างๆค่ะ ค่ะหากเราต้องการเปิดใช้งานเลเซอร์ชี้เป้าตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม SFT ค่ะ แล้วก็ปุ่มเครื่องหมายลบค่ะ ตรงนี้เลเซอร์ก็จะทำงาน ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานหน้าจอต่างๆ ตรงนี้คร่าวๆนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเยี่ยมชมตัวกล้องของเรานะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1 ค่ะ ร้านของเราค่ะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ ซอยบางนาตราด 23 โทร 02-103-4542 ค่ะ หรือแอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่ @998-P1 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ